น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะสำหรับภาคเรียนที่ 2 ในวันนี้นะคะก่อนที่เรานะคะจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ คุณครูจึงจะขอทำความเข้าใจนะคะ และก็ชี้แจงนะคะในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 2 นะคะ กับผู้ปกครองและก็นักเรียนกันก่อนนะคะ ซึ่งในภาคเรียนที่ 2 นะคะ คุณครูก็มาทำหน้าที่นะคะ ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยเช่นเคยนะคะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าในภาคเรียนที่ 2 นะคะ ทางโรงเรียนก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการจัดกิจกรรมนะคะ การเรียนการสอนได้ ท่านผู้อำนวยการนะคะ ก็เลยให้คณะครูนะคะ จัดทำคลิปวิดีโอการเรียนการสอนนะคะ ให้นักเรียนนะคะได้ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะคุณครูเลยจะขอความร่วมมือนะคะ จากท่านผู้ปกครองนะคะ ให้กำชับนักเรียนในเรื่องของการส่งงานและก็การเข้าเรียนนะคะ ให้ครบทุกชั่วโมงนะคะ เพราะอย่างที่แจ้งกันไปในภาคเรียนที่ 1 แล้วนะคะว่าการเข้าเรียนและก็การส่งงานนะคะ จะมีผลในการเลื่อนชั้นเรียนของนักเรียนนะคะ ในภาคเรียนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในระดับประถมศึกษานะคะ จะมีการตัดสินผลการเรียนของนักเรียนนะคะ เป็นรายปี ดังนั้นนะคะ ทางโรงเรียนและก็คณะครูนะคะ ก็เลยมีการแบ่งคะแนนนะคะ ในการเก็บคะแนนเนี่ยเป็นภาคเรียนละ 50 คะแนน ซึ่งคะแนนที่คุณครูประจำชั้นนะคะ ส่งให้กับนักเรียนไปนั้น เป็นคะแนนเก็บ 50 คะแนนของภาคเรียนที่ 1 ดังนั้นนะคะ ในภาคเรียนที่ 2 นักเรียนจะมีคะแนนเก็บอีก 50 คะแนน ดังนั้นนะคะ ในการเข้าเรียนและก็การส่งงานของคุณครูในทุกชั่วโมง จะมีผลในการเก็บคะแนน 50 คะแนนนี้นะคะ เมื่อนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะคะ เข้าใจถึงแนวทางในการเก็บคะแนนและก็การส่งงานแล้วนะคะ ดังนั้นในภาคเรียนนี้นะค คุณครูจึงขอความร่วมมือนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะเข้าเรียนและก็ตั้งใจเรียนงานคุณครูนะคะ ให้ครบทุกชิ้นนะคะ เพราะมันจะมีผลในการตัดสินเกรดเฉลี่ยของนักเรียน และก็การเลื่อนชั้นเรียนนั่นเองค่ะ สำหรับท่านผู้ปกครองนะคะ และก็นักเรียนนะคะ ที่เข้าใจถึงแนวทางในการจัดการเรียนการสอน รวมถึงการส่งคะแนน เพื่อเป็นผลในการตัดสินคะแนนในการเลื่อนชั้นแล้วนะคะ ที่สำคัญเลยคุณครูอยากจะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครอง ในการติดตามงานของนักเรียน รวมถึงการเข้าเรียน ตลอดจนถึงการสร้างความตระหนักในการเข้าเรียนของนักเรียนทุกชั่วโมงนะคะ ให้กับคุณครูด้วยนะคะสำหรับในภาคเรียนที่1นะคะ คุณครูต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะ ที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน รวมถึงต้องขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนนะคะ ตลอดจนในภาคเรียนนี้นะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าจะได้รับความร่วมมือนะคะ จากท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนในการจัดการเรียนการสอน เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ ถือเป็นกำลังใจสำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับให้คุณครูนะคะ จัดทำคลิปวิดีโอการสอนดีๆให้กับนักเรียนค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีความรู้และก็สาระดีๆนะคะ มาฝากนักเรียน นั่นก็คือเรื่องการคัดลายมือนั่นเองค่ะ ซึ่งการคัดลายมือนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 แบบ แบบที่1นะคะ ก็คือการคัดลายมือแบบตัวบรรจงเต็มบรรทัด แบบที่2นะคะ ก็คือการคัดลายมือแบบตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ซึ่งทั้ง2แบบนะคะ ถือเป็นพื้นฐานในการคัดลายมือตัวหนังสือให้เป็นระเบียบ รวมถึงนะคะ เป็นการบ่งบอกลักษณะนิสัยของผู้เขียนได้อีกด้วยค่ะ ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้คุณครูเลยจะพานักเรียนนะคะ ไปเรียนรู้ถึงหลักเกณฑ์และก็วิธีการคัดลายมือที่ถูกต้อง ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนลองพิจารณารูปแบบลายมือ2รูปแบบนะคะว่ามีความแตกต่างกันหรือเหมือนกันอย่างไร อันนี้คือรูปแบบที่1นะคะนักเรียนลองสังเกตดูซิว่ารูปแบบที่1นี้ เป็นไงคะลูกสวยงามไหมคะ น่าอ่านไหม มีใครลายมือเหมือนกับอันนี้บ้างไหมคะลูก ต่อไปรูปแบบที่2ดูสบายตามากดูน่าอ่านมากเห็นไหมคะ มีการเว้นวรรคตัวอักษรสม่ำเสมอกันมากเลย
ลายมือมีหลักรู้จักนั่ง ตัวต้องตั้ง ตรงแนบ ถูกแบบอย่าง จับดินสอ ปากกา ถูกท่าทาง สมุดวาง พลางเพ่งแล้วเล็งแล ค่อยเขียนไปให้งานตามส่วนสัตว์ ช่องไฟจัด วัดกะ ระยะแน่ สระหรือเครื่องหมาย อย่าย้ายแปร ตั้งใจแน่ มีระเบียบเรียบร้อยเอ่ย สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การคัดลายมือตัวบรรจงกันนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องการคัดลายมือไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การฝึกคัดลายมือในระดับประถมศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับเริ่มเรียนจำเป็นต้องมีแบบ มีหลักการคัด ขณะนี้แบบตัวอักษรฝึกหัดคัดลายมือมีหลายแบบ ต้องพิจารณาเลือกใช้ให้เหมาะสม ตามปกติ การเขียนพยัญชนะไทยใช้เส้นตรง แต่จะใช้เส้นมนบ้าง หักมุมบ้าง แหลมบ้าง เมื่อลากเส้นเปลี่ยนทิศในการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด และครึ่งบรรทัด มีหลักเกณฑ์คัดดังนี้ ตัวอักษรไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ เครื่องหมายต่างๆ ถ้ามีหัวให้เขียนหัวก่อน แล้วลากเส้นต่อไปจนสิ้นสุดตัวอักษร โดยไม่ต้องยกมือ ตัวอักษรทั้งพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ เขียนตามสัดส่วนที่ถูกต้อง และวางสระวรรณยุกต์ให้ถูกที่ตามหลักการเขียนภาษาไทย การเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด ให้เส้นพยัญชนะ จดเส้นบรรทัดบนและล่าง การเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ให้เส้นพยัญชนะส่วนบน จดครึ่งบรรทัด เส้นตัวอักษรเรียบสม่ำเสมอ ไม่หนักบ้างเบาบ้าง เว้นช่องไฟระหว่างตัวอักษรให้เท่ากัน คำในภาษาไทยเขียนติดต่อกัน และเว้นวรรคตามหลักการเขียนภาษาไทย
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ นักเรียนหลังจากที่เรานะคะ ได้เรียนรู้กันไปในเรื่องของหลักเกณฑ์และก็วิธีการคัดลายมือที่ถูกต้องนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้และก็ความเข้าใจของนักเรียนนะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันพร้อมๆกันเลยค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ตามแบบของกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยบทร้อยกรองที่คุณครูกำหนดให้ลงในสมุด ด้วยลายมือที่สะอาดเป็นระเบียบ ถูกต้องและเรียบร้อย นักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เราไปคัดลายมือพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้นักเรียนนะคะ อย่าลืมเข้าไปทำแบบฝึกของคุณครูกันด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อย้ำนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อ แล้วเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูผ่านช่องทางไลน์กลุ่มเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องการคัดลายมือนะคะ จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการนำไปใช้ในการเขียน รวมถึงการเสริมสร้างลักษณะนิสัยของนักเรียนในการปฏิบัติงาน ให้เป็นคนมีระเบียบเรียบร้อย และก็สร้างวินัยในตนเองนะคะ นักเรียนคนใดนะคะที่ต้องการจะศึกษาเพิ่มเติม หรือทำแบบฝึกเพิ่มเติม นักเรียนก็สามารถเข้าไปดูตามช่องทางที่คุณครูทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ สำหรับนักเรียนที่อยากจะมีลายมือที่สวยเขียนสวยๆ นักเรียนก็ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ วันหนึ่งนะคะ นักเรียนก็จะมีลายมือที่สวยขึ้นเองค่ะ คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย